สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การเฮ็ดกระทูบครับ ของ กลุ่มแม่บ้านหมู่ที่สิบเจ็ด อืมกระทูบเฮ็ดจากหยังนะครับนะครับ กระทูบนะ
เอาข้าว
ว้าว ใส่หยังนะครับในส่วนผสมมันน่ะ
ข้าวข้าวก็ใส่อม
ไอ้อมอ๋ออันนี้กอกนี่นะครับกอก
ใส่อมใส่ดอกท้องพันทัง
ยัดยัด
อืมอืมเอาใส่
ยัด
ใส่นี่แล้วก็เอา กระดาษลวดลายมาใส่เดี๋ยว
ใช่
อืม ใช่ครับ <laughs>
คลิปเดียว
เอามาเอา
ยัดกระทูบ
อืมยัดกระทูบ
ยัดแล้วแล้วอัดแล้วก็ไปพันลาย
ไป ไปจุด ไปจุดอัน บุญออกพรรษาครับเพิ่นที่จุดถวาย
อ่ะอัน
พระหยังเทวดาดิทั้งสวรรค์
ผู้ใดไทยว่ากับใคร ว่ากับพี่เด็ดสิเพชรโอ
ลงเฟซ
แล้วคุณค่ะเอาอันนั้นแจกใส่วันครูจ้ะ
เอานี่ไปแทงไปตัดดิ ไปที่เก้าอันอันนี้รุ่นยี่สิบลองเบิ้ง
เมื่อสิบสองเฮ็ดอันบัก
ยัดแล้วเป็นซี่
เมื่อสิบสองเฮ็ดอยู่แล้วหัก เป็นอุ้มอุ้มปุ่มดอก สั่นๆก็นี่ละ สั่นก็นี่
บ่ได้
ประมาณนี้ละ จากมือผมลงมาน่ะเนี่ยครับนะ
บ่ได้เฮ็ดผู้ใหญ่แม่งติ
มีแม่งกับแม่อัน ซอยสมบูรณ์นะเฮ็ดอยู่บ้านซอยสมบูรณ์ละไหลจงรัก
เพิ่นเฮ็ดจากต้น
อืม มัน ที่บ่สองต้นกันเลย ต้นละคืนน่ะ
เฮ็ดผู้เดียวติ
โอ้เฮ็ดเป็นคุ้มกันเลยเนาะอย่าไปตุ้มกันอยู่หั่นด้วยแล้ว
เฮ็ดให้เป็นกลุ่มจุ่มกัน
มื้อนั้น เอิ้นผมไปอยู่ไปกินเมี่ยงท่าน กินเมี่ยงน่ะเพิ่นเลี้ยง
เดี๋ยวอย่ามาขายพวกมันเดี๋ยวมาเดี๋ยว เดี๋ยวเรา
อันนี้บ้านเก่าเพิ่นเฮ็ดบ่ อ๋อ
คุ้มได้เฮ็ดฮะ อ๋อมีเพิ่นจ้ะ
แล้วไม่ยอมมีอันหังอีทิพย์เอาไปไว้เด้อด่ะ
ยังอ่ะ
มันอันนี้กินมาให้
คอยชมตอนคอยชมตอนมันสวยงามครับนี่บ่ทันแล้ว
เริ่มต้นมื้อนึงก็มาเฮ็ดอีกตอนพันตอนยังต่อไปอีกเรื่อย
อืม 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 เดี๋ยว